ทีนี้ไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยใช่ไหม ก็คงจะดีแหละ ที่ไม่ได้ยินเสียงมาแล้วอะ มันน่ารำคาญมากเลยรู้ปะ เอาละเอาละเอาละ เราจะมาเล่น Grow a Garden เหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อกี้คือทดลองเฉยๆว่ามันจะได้ไหม เออ ก็ คลิปมันก็ออกได้จริงๆว่ะแม้แต่มันจะ3 นาทีก็เถอะ3 นาทีมันยังได้10 นาทีมันจะได้หรือเปล่า กูไม่รู้ <coughs> อะไรวะ อ๋อเสียงสมุนบ้านกู <laughs> ไอ้เหี้ยชื่อโคตรแปลกเลยไอ้หนึ่งชื่อแปลกเลย มีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนที่โรงเรียนนะไหม ก็คงจะไม่มาเล่นหรอกก็ไม่รู้อ่ะ คงไม่ได้ยินเสียง เอาแล้วล่ะถึงเวลาลดเสียง เพราะเสียง Grow a Garden กูดังเลย ทุกคนได้ยินเสียงปกติแล้วไหม ไอ้ ต้นแก้วมังกรต้นแรกในของรหัสหลักเลยจริงๆรหัสรองมันก็มีอยู่ต้นหนึ่งนะเว้ยแต่ว่าก็ไม่ได้สั่งคำไอ้ <laughs> สังคัง สังคังคืออยู่ข้างไข่ว่างั้น <laughs> ไม่ใช่คนละสังคังไอ้สัส เอาล่ะนี่คือจุดเดียวโอ้โห นี่คือทั้งหมดของสวนผมเว้ย เออโอ้ยแล้วมึงก็เก็บด้วยคือ ทุกคนคอมเมนต์มาว่าให้เก็บ2ต้นนี้ดีป่าวะแม้แต่มันจะมีเนี่ยอยากเก็บมากเลยเว้ยแต่ว่าไม่รู้มันจะคุ้มดีไหมที่ว่าเป็นเสาหลักหรือว่าเราจะเอาอันนี้เป็นเสาหลักดีวะ ทุกคน ว่าไง จะถอนต้นนั้นออกหรือเปล่าเนี่ยถอนเว้ยเราไปขายอ่ะมันจะดีเปล่าตอนนี้กำลังคิด อยู่ว่าเราจะเอาไปขายกันดีหรือเปล่ากูได้อัดไหมเนี่ยอ๋อได้อัดอยู่ โอเคบุ้ม คือตอนนี้ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลย นอกจาก ที่จะทำอะไรปัญญาอ่อน แล้วก็ปัญญาอ่อน ทุกคนคิดว่าเงินผมมันเยอะไหมก็ไม่นะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็ไม่เยอะเลย <coughs> ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่เยอะเลย ไม่เยอะก็เฮียแหละ <laughs> โอ้ เอาล่ะ ทุกคนคิดว่า เราจะ ถอนต้นนั้นออกหรือยังโอ้ยไอ้สัสอะไรเนี่ยเอาล่ะ ต้นนั้นมันสวยเลย คือ ของผมนะคือ มัน ติดน้ำแข็งใช่ไหมก็ตรงนี้มัน ผมก็แบบเฮ้ยถอนปะวะ แล้วก็คิดนั่งคิดนั่งนานอยู่ตั้งนาน คิดว่าถ้าเราไปเปิดคลิปตัวเองดูทั้งที่เราอัดคลิปอยู่มันจะเเป็นยังไงวะ เหี้ย อันนี้ก็คือให้อิงฟ้าเพื่อนที่โรงเรียนซึ่งเป็นผู้หญิง แบบ ไอ้เหี้ย อบของเอาสาว อุ้ยดีนะที่ยังเหลืออันนี้ ดูดิ อันใหญ่ แต่มันจะมีอันม่วงแต่ขายไปแล้วเออขาย โน ไม่ขายเพราะถ้าอยากเอาออกไอ้ต้นไผ่นั้นคือมันชอบอุ๊ยมันชอบบังอย่างนั้นเลยก็เลยอยากเอาออกบ้าง ไม่งั้นก็คงจะอยู่อย่างนั้นจนแบบ เราไม่ได้ทำมาทำอะไรหรอก เราจะมาดูสวน เราจะมารีวิวสวนของเรา อันนี้ก็คือ ต้น ของมะม่วง แล้วก็ ดง กระบองเพชร แล้วก็ สวนดอกไม้เนี่ย แล้วก็อันนี้ก็คือต้นอะไรจำไม่ได้ น่าจะเป็นต้นเดียวกันกับต้นนั้นนะ และอันนี้ก็คือมันเหมือนแอฟริกาเลย ส่วนอันนี้ก็คือสวนสตรอเบอรี่สุดสวยงาม สตรอเบอรี่ กูป.5แล้วกูไม่รู้ กูไม่ได้เสียงเอ๋ยเลยนะพวกนี้ เสียงพวกนั้นมัน โกโก้ มึงมาขายนะโกโก้ ไม่งั้นกูเตะปากนะ เตะปากเนี่ยนะมึงแอดมินก็ไอสัตว์แอดมินมาเถอะมึงกลัวตรงไหนอะ กล้องหน้าจอโอเค <coughs> ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กูจะจบดีป่าวะ อ่ะทุกอ่ะอีก50อีก48วิอ่ะโอเคเดี๋ยวมันก็จบแล้วแหละ แม่งจะอัปเดตหรือวันเสาร์เนี่ย อัปเดตทุกๆวันเสาร์เลย เกมเนี้ย มึงอัปเดตทุกๆวันเสาร์เลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยมึงอัปเดตดิมึงอย่าเปลี่ยนตรงนี้มึงอย่าเปลี่ยนในตรงนี้ กูยังทำไว้นี่ไม่เสร็จเลย เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนแล้วจัง เฮ้ยอย่าเปลี่ยนเลย ช่วงนี้มึงอัปเดตเข้ามาเร็วๆแล้วเกินไป อัปเดตทุกๆวันเสาร์ทุกๆวันเสาร์นี่คือกูรู้เลยว่าจะอัปเดตเหี้ยอะไร กูดูแบบกูดูอะไรพี่ไออะ ไล่พี่ไออะรู้จักป่ะวีล็อกเกอร์ แก เลเวล search WKC Office แล้วเข้าไปหาผู้พัฒนาเลยแล้วทีเนี้ยรู้ป่ะ ว่า ไอ้เหี้ยเอาต้นที่สองคือต้นที่สอง แล้วทีเนี้ย คือรู้ไหมว่ามันแบบผมเลื่อนเลื่อนเลื่อน แบบ จนแบบสามารถเข้าไปเล่นกับพี่แกได้แต่พี่แกไม่เปิดเซิร์ฟให้คนเล่นมา คือทุกคนคิดนะว่าทุกคนจะได้เล่นกับยูทูบเบอร์ดังๆอ่ะแล้วทุกคนมันเข้าไปในเกมไม่ได้อ่ะ ทุกคนจะ อะไรใช่ไหมล่ะ เมื่อกี้ได้ต้นแก้วมังกรละ มาจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละครับ วันไปเจอกัน ใหม่จุ๊บจุ๊บจาก One X Studio เพราะ One X มันเป็น มันโอ้ยสัสมันเป็น femboy ทุกคนมันเป็น femboy เออเออ มันไม่ใช่ผู้หญิง มันคือ femboy กดหยุดเลยนะ